ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผมวันนี้นะครับวันที่ ที่สิบนะครับ วันนี้ก็ตามที่ควานโก้ได้ มีคุณแม่นะมาบอกนะว่ามีอ่า คุณพ่อคุณแม่แจกสับปะรดนะครับ วันนี้ควานโก้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจาก อ่า พายเอกชัยนะครับผมนะครับนะ วันนี้ท่านเมตตา มอบสับปะรดนะครับ วันนี้ควานโก้ก็ไปเอาประมาณเกือบหกโมงเย็นนะครับที่บ้านตะกลางนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผม มาให้คุณยายได้กินแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับรีบเลยนะครับ นี่นะครับผมคุณยายก็ได้กินแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับ กราบขอบพระคุณ พ่อพายเอกชัยนะครับผมนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่สายบุญทุกท่านนะครับผมนะครับที่เมตตา วันนี้ควานโก้คิดว่าจะไม่ได้กินแล้วนะครับแต่ก็แม่ควานทางบ้านตะกลางนะครับที่เป็นสะพานบุญนะครับ ก็ได้โทรมานะครับนะ ควานโก้ก็รีบไปเอานะครับ <coughs> นี่นะครับได้มา เพิ่งมาถึงนะครับผม แม่ควานก็ใจดีครับผมบอกว่าใส่เอาเลยเต็มที่ว่าอย่างนั้นนะก็ใส่ได้แค่นี้ครับผม นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณ พ่อพายเอกชัยนะครับผมนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับที่เมตตา นะครับเดี๋ยววันก็จะรีบเอาสับปะรดลงนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปทั้งกลางคืน ครับผมตอนนี้ก็ <coughs> มาดูนะครับสับปะรดที่ได้มาวันนี้ นะครับเมื่อคืนได้เอามาจากบ้านอากลางนะครับผม ครับก็กราบขอบพระคุณ <coughs> อ่านี่ควานโก้ยังไม่แน่ใจนะครับว่า ยังไงนะครับผมกลัวพูดผิด <laughs> ขอบคุณ ศูนย์อนุรักษ์นะครับช้างทองคำนะครับนี่ตามที่อ่านนะครับผม แล้วก็ แม่สะพานบุญนะครับแม่ควานนะครับ คุณแม่สะพานบุญที่แจ้งข่าวนะครับผมให้ควานโก้ อันนี้ควานโก้เพิ่งรู้จริงๆนะครับนะก็เป็นครั้งแรกนะครับก็ แจ้งเข้าไปก็ได้รับเลยนะครับผมก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้คุณยายก็ได้กินแล้วนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับหลังจาก สับปะรดก็หมดพอดีนะครับ นี่ก็ขอให้คุณแม่ สายบุญนะครับนะแล้วก็คุณแม่สะพานบุญนะครับทุกๆท่านนะครับนะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาทุกประการนะครับผม กราบขอบพระคุณครับ